รื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสักประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นเป็น
ครับ
fever เป็น Talk of the Town ทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในแบบโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่มีคนพูดถึงกันเยอะมากโดนใจในทุกๆเพศทีเดียวสำหรับ
ครับ
Club Friday the Series ในตอนที่เราโปรโมทให้ทุกคนไปดูกันนะฮะนั่นก็คือรักไม่ได้หรือไม่ได้รัก
ครับ ใช่แล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยหลายๆคนก็เรียกสองคนนี้ว่าคู่จิ้นไปแล้ว นั่นคือ พี่โออนุชิตนะครับ แล้วก็น้องบอม เค พี เอ็น นั่นเองนะฮะ เพื่อนผมเนี่ยนะครับถึงขั้นเข้าไปในแฟนเพจของ Green Wave
อืม
เพื่อเข้าไปตามหาว่าคุณโชคกับคุณแฮกเนี่ยตัวจริงหน้าตาเป็นอย่างไร
และเขาปรากฏตัวแน่นอนนะฮะอาจจะไม่ได้เห็นหน้าไม่เป็นไรก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างสงบไปนะฮะแต่ว่าวันศุกร์นี้คุณแฮกจะโฟนอินเข้ามาคุยกันสดๆในรายการ
ครับ
Club Friday ที่ Green Wave ด้วยเพราะฉะนั้นติดตามกันก็สามารถที่จะชมได้ฟังได้ผ่านทาง Green Channel ของเราด้วยเช่นกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราไปดูภาพแห่งความประทับใจว่าทำไมมันถึงกลายเป็น
ใช่แล้วครับ
fever ขึ้นมาจาก Club Friday the Series ตอนนี้กันครับ
ครับ ครับ
ในกรณีผมอะมัน มันเกิดจากรักไม่ได้ หรือว่าไม่ได้รักแล้วกันแน่
อืม เรื่องของคุณแฮกเป็นเรื่องที่แก้ไขยากจริงๆนะคะ มันเหมือนกับว่าเราทำอะไรไม่ได้มากไปกว่า ต้องพยายามทำใจ ยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ แต่พี่ชอตก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา มันคงเป็นความทรงจำที่ดีของคุณแฮกนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะผ่านไปแล้ว คุณแฮกทำดีที่สุดแล้วอะค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณแฮกนะคะสำหรับประสบการณ์ที่เอามาแบ่งปันกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม้จะจบลงไปแล้วแต่แฟนๆ Club Friday ยังพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องราวความรักจากเรื่องจริงใน Club Friday The Series สอง ตอนรักไม่ได้หรือไม่ได้รัก เรียกว่ากระแสแรงอย่างมากในสังคมโซเชียล ทั้งใน Twitter Instagram และถูกแชร์ผ่าน Facebook อย่างแพร่หลาย หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ยอดนิยมอย่างพันทิปก็หยิบยกเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กัน
สุขก็เพราะรัก เศร้าก็เพราะรัก เจ็บเพราะต้องจากที่อยู่ก็ฝืนใจ ห่างกันแสนไกล โกรธยังฝังใจ แต่ไม่รู้ทำไม ตอนจบได้รักกัน เรื่อง
มุมมองของความจริงจากเรื่องราวความรักใน Club Friday The Series สอง ตอนรักไม่ได้หรือไม่ได้รักนั้น แม้เนื้อหาจะเป็นเรื่องของชายรักชาย แต่สิ่งที่ผู้ชมสัมผัสได้คือความรักที่คนทั้งคู่มีให้แก่กัน ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าประทับใจ แต่ละฉาก แต่ละซีน แสดงออกถึงความรัก ความผูกพันทำให้ผู้ชมหวั่นไหวสะเทือนอารมณ์ไปกับเรื่องราวความรักที่มีคำถามชวนคิดว่ารักไม่ได้หรือไม่ได้รัก
ประทับใจฉากที่เขาตกแต่งในห้องอะไรเงี้ยก็น่ารักดีเป็นแบบดูแบบเป็นคู่รักที่แบบแสดงความรักถึงแม้แบบจะเออแอบแอบแต่แบบเบื้องหลังเขาก็ดูรักกัน
มันมีฉากหนึ่งอะครับที่แบบพี่โอแบบเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็กลับบ้านกลับไปหาแม่แล้วก็บอกแม่ว่าเออไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็เลยไปช่วยอะไรเงี้ยเป็นเป็นดูที่เป็นความรักที่แบบ เออถึงแม้ว่าจะไม่มีใครอย่างน้อยก็มีคนที่บ้านอยู่ยังมีพ่อแม่อยู่อะไรเงี้ยครับ
มันทรมานนะแม่ ยังไม่ไหวแล้วอะ
กระแสที่มาถึงที่ตัวพี่เองอะนะคะ ทั้งแบบทุกอย่างโซเชียลมีเดียทุกชนิดนะคะถาโถมเข้ามามากแล้วก็ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้กัน แล้วก็ ก็ต่างแง่ต่างมุมอะค่ะ คือมันมีการวิเคราะห์วิจัยอะไรต่างๆ นานากันไป บางคนก็ก็ไม่ happy ว่าทำไมจบแบบนี้ ความรักเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ เราไม่ได้จำกัดหรอกว่าเพศไหนที่จะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์มีความรัก มันอาจจะเป็นไปได้ว่าความรักในรูปแบบนี้เนี่ยนะคะก็ยังอาจจะมีมุมมองหลาย ๆ มุมที่ไม่เข้าใจ เขาก็คงรู้สึกดี ถ้าเกิดมันมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจแล้วก็นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ให้ให้ทุกคนได้รับรู้และได้เห็นใจได้เข้าใจร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก
ในส่วนของนักแสดงทั้งโออนุชิตและบอม เค พี เอ็น ที่ถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นฉากสุข ฉากเศร้า สามารถเรียกรอยยิ้มและน้ำตาจากผู้ชม ให้อินไปกับความรู้สึกของตัวละคร ณ เวลานั้นได้เป็นอย่างดี
โอ้ โชคอย่าเป็นไรนะ
คือโอเนี่ยระวางตัวไว้เลย แล้วพอติดต่อไปปุ๊บเขาก็รับเล่นเลย ส่วนคนที่มาเล่นอีกคนหนึ่งคือบอมเนี่ยจริงๆแล้วก่อนจะมาถึงบอมเนี่ยมีหลายคนมาก บางคนก็แบบไม่เล่นปฏิเสธ ด้วยความว่าบทมันแรงอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนนะคะที่ที่ยอมรับมาเล่น
เรื่องราวจบลงด้วยดีอยู่ในนิยายเรื่องเก่า เรื่องจริงจบลงอย่าง
ถามว่าตัดสินใจยากไหมไม่ไม่ยากเลย เพราะว่า ได้ข่าวว่าเขาให้บอมไปเล่นอย่างเงี้ยคือบอมบอมรับเลย เราซีเรียสไหมที่ได้เล่นรับบทเป็นเป็นเกย์ มันก็ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเราได้ถ่ายทอด ความรู้สึกของคนในสังคม แล้วก็เป็นถ่ายทอดการความรู้สึกของเพศที่สามเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่สามารถสื่อสารให้คนคนคนที่ดูอะรู้สึกว่า เพศที่สามมันก็ไม่ได้มันไม่ได้อะไรที่มันมันดูแย่อะไรครับ มันกลับว่าเป็น เป็นสังคมที่มันมันดี
โอ้มันดีมากครับ มันดีอย่างที่โอและบอมก็ไม่ได้คาดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ มันให้ความรู้สึกที่ดี มันเห็นถึงความรัก พอทุกคนชอบแล้วแบบส่งข้อความมาเราก็รู้สึกในฐานะนักแสดง มันก็ดีใจแล้วก็ปลื้มปลื้มใจมากครับ
หรือจริงๆนายไม่ได้อะไรกับเรานายก็บอกเราตรง
นายก็รู้อะ ว่าเกย์มันแต่งงานมีลูกไม่ได้ แก่ตัวไปก็ต้องอยู่คนเดียว
ๆก็ถ้าคิดว่าตอนแก่ตัวมาจะไม่มีใครดูแลทำไมเราไม่อยู่ดูแลกันล่ะ ต่อให้นายแก่ ลุกไปฉี่ไม่ไหว เราก็จะไม่ลืมนายนะ
สุขก็เพราะรักเศร้าก็เพราะรักเจ็บเพราะต้องจากแต่อยู่ก็ฝืนใจ
ฉากร้องไห้ตอนที่โทรไปคุยกับแม่ก็อธิบายไม่ได้ว่าโอเล่นมันออกไปได้ยังไงในฐานะนักแสดงมันทำให้เราประหลาดใจว่าเฮ้ยเราสามารถเข้าถึง อีกระดับหนึ่งของการเข้าถึงตัวละครทำให้คนดูเชื่อได้อะเราก็ประสบความสำเร็จในท่าที่นักแสดงแค่นั้นเอง
ขอให้คุยกับโชคหน่อยนะครับ
เลิกคุยกับโชคเถอะนะ แม่อยากได้ลูกชายของแม่กลับคืนมา แฮก อย่าเอาเขาไปจากแม่เลยนะลูก
ก็ขึ้นชื่อว่าความรักความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรักเพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันยิ่งกว่าในนิยาย ใครจะบอก
ถึงแม้หลายคนอาจจะยังคาใจในตอนจบของ Club Friday The Series สอง ตอนรักไม่ได้หรือไม่ได้รักว่าจริงๆแล้วบทสรุปความรักจะเป็นอย่างไรแต่เชื่อว่าหลายคนไม่อาจปฏิเสธความประทับใจในเรื่องราวความรักของคนทั้งคู่ได้
เราบอกกันว่า Club Friday เป็นเป็นสคริปต์ของพระเจ้าค่ะ คือเขาเขากำหนดมาเราไม่ได้เขียนเอง เราไม่ได้แต่งขึ้นเอง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำงานเราจะพยายามให้มันใกล้กับความจริงมากที่สุด ยกเว้นว่าบางฉากบางตอนที่มันแบบทำไม่ได้จริง ๆ หรือบางทีมันต้องรวบรัดในเวลาอันจำกัด เพราะฉะนั้นตอนจบมันก็จบอย่างที่มันเป็นจริงนะตอนนั้น คิดว่าเดี๋ยวคงจะได้รู้กันนะคะ ว่าตอนนี้คุณแฮกเป็นยังไง แล้วก็คุณโชคเป็นยังไงบ้าง ก็รอติดตามที่ Club Friday กันละกันค่ะ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวความรักจากชีวิตจริง based on true story ที่ Club Friday นำมาถ่ายทอดให้ได้รับชมกัน แต่ไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นไปในรูปแบบไหน เชื่อได้ว่าทุกคนต่างก็มีความทรงจำเกี่ยวกับความรักในมุมที่สุข เศร้า หรืออาจมีบางอารมณ์ที่กลับไปทบทวนถึงความรักที่จบไป ว่าเหตุเกิดจากเรารักกันไม่ได้ หรือเราไม่ได้รักกัน แต่อย่าลืมอยู่กับปัจจุบันทำทุกวันให้ความรักของคนที่คุณรัก และคนที่รักคุณมีความสุข เพื่อจะได้มีความสุขความทรงจำที่ดีกับความรักที่คุณอยากให้เป็น
อืม
อืม
น้ำตาเกือบคลอเนี่ยเมื่อกี้
อืม
อินไง
จริงเหรอเดี๋ยวพี่อยู่ดูแลอ๋องตอนแก่เองนะ
โห ไม่เอาสิพี่ ไม่ได้สิ
อย่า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 บิดเบือนประเด็นเป็นอันว่าติดตามก็แล้วกัน
เอาเหรอ
แล้วก็อย่างที่พี่ชอตบอกนะฮะว่าติดตามแล้วกันว่าตอนนี้ชีวิตถึงแม้ว่านี
<laughs> ครับ
ในละครใน The Series เนี่ยมันจบลงก็คือตอนนั้นอ่ะมันจบเท่าที่เราคุยกันแล้วก็วางสายไป
ใช่ ครับ
แต่ชีวิตจริงๆของเขาไม่ได้จบมันยังเดินหน้าต่อไปถ้าคนอยากรู้ว่าที่สุดแล้วมันเดินหน้าไปยังไงก็ติดตาม Club Friday วันศุกร์นี้นะครับ
พี่อั๋นครับพี่อั๋นว่าถ้าสมมติว่าคุณโชคตัวจริงอ่ะเขาได้ดูเรื่องเนี่ยทั้งหมดอ่ะ
เขาต้องได้ดูพลาดเหรอมันดังขนาดนี้พูดขนาดนี้ก็ต้องได้ดู
เขาจะได้ดูไหม พี่เข้าใจกันของเขาต้องมีเพื่อนอ่ะเพื่อนที่รู้เรื่องแบบเนี้ยเราต้องเอาให้ดูอ่ะเขาจะมีการกระตุ้นจิตอะไรบ้างไรไหมอ่ะ
อืม แต่ แต่เขาก็ต้องรู้เรื่องนี้มาทั้งหมดแล้วจริงไหมเพราะว่าคือก่อนที่มันจะมาเป็นตรงนี้เนี่ยเขาคงต้องได้คุยต้องได้ฟังทุกอย่างมันไม่มีทางซ่อนกันได้แต่ผมว่าแบบ
ไม่รู้ว่าเอาใจช่วยอ่ะ
ถ้าคือสำหรับคนที่ดูแล้วคงจะเข้าใจนะว่ากำลังพูดถึงอะไรคือเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แกล้งหรือเขาไม่ได้แบบเฟกหรือว่าแบบ
ครับครับอืม อืม
ยอมแต่งงานเพื่อสังคมหรืออะไรทั้งสิ้นจริงมาอืม
อืมอืมจริงจริงอ่ะก็ลุ้นกันต่อไปด้วยแล้วกันอย่าลืมติดตามศุกร์นี้ด้วยนะครับเอาล่ะตอนนี้เบรก
ครับ